ลงที่อะไร
เข้าโรงเรียนใหญ่นู่นเข้าโรงเรียนใหญ่เลยก็ได้
อืม
ได้ไหม
ได้เข้าโรงเรียนใหญ่ก็ได้ที่เลี้ยวซ้ายไม่เหรอลงบ้านเราอ่ะ
ลงไม่ได้ไม่ใช่เหรอทำเมื่อกี้
เมื่อกี้มันขึ้นสาทรแล้วนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่สาทร บางกรุงเทพ
โอ้เนี่ย
โอ้โห
เพราะเราไปเลี้ยวตรงใต้พีดีก็ได้
ใช่เลี้ยวเข้าใต้สาทรเลย
อืม
ยาวเลย
ดีนะไม่ใช่เที่ยวกว่าเดิมเดิมรับไปแล้วห้าสิบเก้าเมื่อกี้เที่ยวสองไม่เป็นไร เที่ยวกว่าเดิมนี่
ลงผิดทาง วิ่งสบายข้างบนไม่มีรถเลยอ่ะ
ผมก็เลย ก็เลยสบายเลยโอ้
เพลินเลย มานี่ยิ่งติดเนี่ยแหละรถติดมากเลยตรงเนี้ย
ใจลอยไม่ดีครับใจ
อ้าวใจลอยอีกแล้ว
มาลงเลยตรงไหนอีกอะ
ผมค่อยเปิด
ถึงนาแต่หาเรือเนี่ยมันติด
วันอาทิตย์คงไม่เท่าไหร่ ก็ทำอุโมงค์เรื่องอะไร
ใช่ก็ทำโมงติดไง
มันก็ติดแล้วมั้งมันมาทางนี้เราไปเลย
เมื่อกี้แท็กซี่ใจลอยไง ไม่ได้เลี้ยวตรงนู้นไงมาเลี้ยวมาลงตรงนี้เลยติด
จริงเนาะเขาทำข้างล่าง
ก็ทำอุโมงค์อะไรของเขาเนาะ
นานแล้วเนี่ย
นานแล้ว
เขาขยายถนนหรือว่าไง
อุโมงค์
อ๋อถ้าออกไฟแดงก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่แล้วเนี่ยเนี่ยถึงหน้าโรงพยาบาลทหาร
ลงมาหน้าเรือแล้วเนี่ย
โอ้ไปบางบอนมันทะเลบ้านแม่แล้วโหติดเกือบสองชั่วโมงเลยตรงเนี้ยโอ้สุดยอดเลยวันศุกร์ที่แล้ว
เส้นนู้นผมไม่ค่อยวิ่งครับไม่ค่อย
ไปบางบอนสามขากลับแล้วโหติดเกือบ
ถ้าไม่ถึงจริง
ชั่วโมงกว่ากับสองชั่วโมง
เราตัดเข้าใต้บีทีเอสเนาะ
เข้า บี ที เอส เลย
ระยะเท่ากันนะ
เลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเข้า บี ที เอส อ่ะ
ใช่ค่ะแม่เออดีจัง อาหารบางอย่างต้องใช้หัวกะทิเข้มข้นจริงๆ อย่างแกงพะแนง ชูชีห่อหมกหลน หรือขนมชั้นตะโก้ ขนมถ้วยเสร็จแล้วค่ะ นี่แกงที่แม่กับพ่อชอบ
แล้วแกงผมล่ะ
ไม่ลืมอยู่แล้ว
เข้มข้นขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เข้มข้นกว่า เพราะใส่ใจกว่า หัวกะทิเข้มข้น ชาวเกาะอำพลฟูด
พี่คะคุณดังปลื้มใจจะไปทำจมูกที่ไหนดี ที่โรงพยาบาลหลักที่คุณน้องจะไปทำมาสวยถูกใจนี่ลงน้องรู้ไหมคะว่าศัลยกรรม การผ่าตัดทำที่ไหนก็ได้ ที่โรงพยาบาลเลยล่ะ
ขวาเลยเนาะ
ที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี
แล้วก็เจริญนคร
โรงพยาบาลที่ทันสมัย
เออเข้าตรงนี้เลี้ยวนี่แหละ
ปลอดภัยในโรงพยาบาลเลยนะ
ไป เอ ที เอส อะไร เอ ที เอส
บี ที เอส
บี ที เอส พูดไม่ถูก
พันเก้าร้อย บาท เสริมหน้าอกเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
พอๆกันแต่ถ้าเราย้อนไปผมเปิดได้ยัง
เปิด
ได้เนาะ
เปิดได้เปิดได้แล้ว ห้ามเปิดแพง
เข้าเดิมก็เข้าเดิมไม่มี
สบายดีเรดิโอ
เพราะผมพลาดเองผมก็เลยต้อง อย่างผมไปยูเทิร์นสิ่งนี้ผมก็ต้องปิด บางคนบางคันเขาไม่ปิดหรอกผู้โดยสารไม่เป็นไร
มาแทนเขานะ
เอาความสบายใจทั้งสองฝ่าย
จัดเต็มจัดเต็ม
ที่ผมปิดมิเตอร์
เจ๊มีหัว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับผมปิดเป็นคนพลาดเองผมต้องรับผิดชอบ
หัวใหม่ยังไม่มี หัวเก่า
เขาก็ให้เหมือนเดิมนะที
ปัจจุบันยังหาไม่ได้เลยอ่ะ
บอกผมนะครับที่นี่ออก
ยัง
ยังมีที่ออก
โอ้
ไปโรงเรียนใหญ่ไปทำไมนู้น
มันออกมันออกได้เส้นนั้นน่ะด้านซ้ายอะพอที
เข้าซอยสี่นั่นแหละ
เจ๊นะคะบอกว่า อยากให้กินด้วยนะเจ๊ยังไม่พร้อม
ได้ครับ แสดงว่าอยู่ติดใกล้ๆโรงไฟฟ้าเลย
เข้าป้ายข้างหน้าแปดสี่อ่ะ
น้องพอดีเลยขับเข้ามาใกล้แล้ว รถแท็กซี่มาจอดอยู่
เข้าเลี้ยวซ้ายข้างหน้า
เลยเลยลูก
วันนี้หมดเวลาเจ๊แล้วนะคะแหมน่าเสียดายน่าจะได้อยู่อีกนานๆหน่อยนะคะ วันนี้มาแทนน้ำอู ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความสุขที่มอบให้กับท่านผู้ฟังในช่วงเวลานี้กันละกัน วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะคะสำหรับท่านที่หยุดท่านที่ทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะทุกคนเลยสู้ต่อไปนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเจเนเน่ไปแล้วนะคะ รักนะจีบีจีบี
ซ้ายตรงรถมอเตอร์ไซค์เข้า
เลยตะกอนสิบสี่มาใกล้เลย ไปออกไหนได้ไหมครับ
ออกมาทางเก่านี่แหละ
พักฟังข่าวจากสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสักครู่
ขับรถได้เนาะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับ
ก็ไม่แคบเท่าไหร่
มันสุดแค่ตรงนู้น ตรงต้นมะยม นั่นไงเราฟังตรงนู้นอันแดง
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็ได้ ไปขวางทางเขาไหม
เปิดท้ายด้วย
ลงได้
ที่บ้าน